บ้านหลังเนี้ย หลานเข้ามาซื้อให้ยายอาศัยอยู่ข้างหน้าข้างหลังไม่มีคนอยู่เลย พอยายมาอยู่เนี่ยนะรู้สึกยายได้กลิ่นยายก็
ค่ะ
มันเป็นสารพิษนะคะ
แจ้งปัญหาเรื่องของโรงงานส่งกลิ่นเหม็นแถมมีเสียงรบกวนด้วยนะคะอยู่แถวซอยเฉลิมพระเกียรตินะสวนหลวงรเก้านะเขตประเวศคุณยายจงกลสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะคุณยายบ้านอยู่ใกล้โรงงานเลยเหรอคะ
ข้างหลังติดกันเลยค่ะ
ส่งกลิ่นเหม็นยังไงคะ
แล้ว เออมันเป็นสารพิษนะคะ
เป็นสารเคมี
ที่ ค่ะบ้านหลังเนี้ยหลานเข้ามาซื้อให้ยายอาศัยอยู่พอยายมาอยู่เนี่ยนะรู้สึกเสียงดังนี่เขาก่อกวนยายยายกลัวเขายายไม่กล้าพูดเพราะว่าตึกเนี้ยนะก็ปิดไฟเงียบเลยรู้สึกว่า
ค่ะ อืม
เขามีอะไรลึกลับอยู่ยายได้กลิ่นยายก็
คุณยายเคยแจ้งไปทางเขตหรือยังคะเขตประเวศ
ค่ะ ไม่เคยยายยายเพิ่งมาอยู่
อ๋อแล้วแล้วกลิ่นนี่เป็นกลิ่นอะไรคะกลิ่นสารเคมีกลิ่นฉุนกลิ่นเหม็น
เขามี กลิ่นแต่หน้ามันจะมืด
สิ่งที่คุณยายเดือดร้อนนะคะเนื่องจากว่าคุณยายอยู่ด้านหลังโรงงานมีปัญหาเรื่องกลิ่นแล้วก็เรื่องเสียงเดี๋ยว
ค่ะ
ยังไม่เห็นภาพชัดเจนเนาะเดี๋ยวยังไงนะคะขอประสานกับทางเขตประเวศนะคะอย่างน้อยเนี่ยเดี๋ยวเจ้าหน้าที่เข้าไปดูนิดนึงนะว่าปัญหาคืออะไรเดี๋ยวเราฟังให้รอบด้านก่อนแล้วกันนะคะ
ค่ะ ค่ะ
เป็นโรงงานที่ส่งเสียงดังส่งกลิ่นเหม็นตลอด
ครับ
ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยเหรอหรือยังไงหรือว่าเป็นช่วงอะไร
เป็นช่วงบางครั้งที่เขาผสมสารเคมีกลิ่นมันก็จะแรงมากกลิ่นคล้ายๆสารเคมีที่เป็นแบบ
อ๋อ
ดี ดี ที แล้วก็
เคยไปติดต่อที่ทางเขตไหม
ไม่เคยไม่เคย
ไม่เคยใช่ไหมซึ่งตอนที่คุณยายจงกลแจ้งเข้ามานะทางสื่ออาสาประชาชนของเราเนี่ยนะครับประสานงานโดยตรงเลยนะต่อสายตรงไปที่ท่านผู้อำนวยการดิชาคงศรีนะฮะผู้อำนวยการเขตประเวศใช่ไหมอยู่เขตประเวศใช่ไหม
ครับ อืม อืม ครับ ครับ ใช่ครับบ้านอยู่เขตประเวศครับ
เออ นั่นแหละทีมงานของเราประสานงานไปโดยตรงเลยและเจ้าหน้าที่
อืม อืม
ก็รับข้อมูลนะโดยทางท่านผอ.
ครับ
เขตประเวศผอ.ดิชา
อืม ครับ อืม
ส่งเจ้าที่เข้าไปตรวจสอบคุณกนินทราบไหมว่าเจ้าหน้าที่ประเวศเข้าไปตรวจสอบโรงงานนี้
ทราบครับเพราะว่าเมื่อเสาร์ที่ผ่านมาก็คือเข้าไปเยี่ยมป้าเนาะป้าแกรู้สึกคลายกังวลมากแล้วก็ช่วงที่ผ่านมาก็คือเหมือนโรงงานเขาจะทราบแล้วก็ไม่ได้ผลิตกลิ่นมารบกวนข้างบ้านเพราะรั้วเราติดกันนะครับ <coughs> ใช่ใช่
เขาผลิตมานานหรือยัง
ผมจริงๆต้องพูดว่าเราเพิ่งเข้ามาอยู่ประมาณช่วงเดือนมีนาครับเราซื้อบ้านมือสองมาเนาะแล้วก็มาอยู่ด้วยสมัยก่อนแกอยู่อยู่ต่างจังหวัดแล้วอายุแกเยอะผมก็เลยขอป้าแกมาอยู่ที่กรุงเทพอะครับเพื่อเวลาเราดูแลเรื่องเจ็บป่วยจะได้สะดวกกันใช่ประเด็นนั้นแต่ปัญหาคือเราตอนที่เราไปดูที่บ้านเราก็ไม่รู้ว่าโรงงานมันมีกลิ่นขนาดนี้
เดือน อ๋อ อ่า ครับ อ๋อดี ครับ
อันนี้สิ่งหนึ่งที่ผมไม่ได้รอบคอบนะว่าโรงงานมันมี ตอนแรกก็มันเข้าใจว่าเป็นตึกไม่ได้เป็นโรงงานเป็นเหมือนอาคารเก็บคลังสินค้าซึ่งตอนนั้นเราก็ไม่รู้ครับ
เราก็ไม่รู้นะ
ประเด็นแรกผมคิดว่า ไม่รู้จะพึ่งใครเพราะว่าเราก็รู้ว่า เวลาเราไปติดต่อราชการแล้วเราก็หนักใจคือเราก็ไม่เคยไปติดต่อแล้วก็ไม่ไม่ทราบว่าวิธีการติดต่อยังไงจะเรียนใครอะไรอย่างนี้จะไปแจ้งความก็ไม่รู้ว่าผลมันจะเป็นยังไงอันนี้ประเด็นแรกครับ
อืม ครับ
แล้วก็ประเด็นที่สองก็คือป้าแกเริ่มทนไม่ไหวอ่ะผมอาจจะอาจจะไม่ได้ action อะไรด้วยแต่ว่าแกหายใจไม่ได้
ครับ
ช่วงที่เขาผลิตสารเคยเข้าไป อยู่เมื่อวันเสาร์หลายอาทิตย์แล้วครับก็รู้ว่ากลิ่นมันแรงจริงๆเพราะว่าขนาดเราปิดรั้วปิดหน้าต่างในบ้านกลิ่นก็ยังรอดเข้ามา
ครับ โอ้อย่างนี้ไม่ได้เนาะ
ใช่ใช่ อืม
เมื่อวันเสาร์เจ้าหน้าที่ลงไปแล้ว
ครับ ใช่
แล้วก็
ใช่
ในขณะที่เจ้าหน้าที่ลงไปนี่กลิ่นเข้ามาไหมวันวันวันที่เจ้าหน้าที่เจ้าหน้าที่ลงไป
อืมจริงๆ จริงๆวันที่เจ้าหน้าที่ยังไปอ่ะเหมือนป้าแกบอกว่ามันก็มีกลิ่นคือเจ้าหน้าที่ก็คือเข้ามาตรวจสอบดูแลสิ่งหนึ่งที่ที่ประชาชนอย่างเราอะครับเห็นแบบเนี้ยมันก็คือชื่นใจอย่างน้อยก็มีเจ้าหน้าที่รับทราบถึงมันจะปัญหามันอาจจะไม่ได้คลี่คลายไปร้อยเปอร์เซ็นต์แต่อย่างน้อยก็มีคนลงมาดู
ครับ
รู้สึกเป็นความชื่นใจแล้วก็เป็นสิ่งที่ประชาชนอย่างเราอ่ะรู้สึกเป็นที่พึ่งได้ครับอันนี้รู้สึกผมรู้สึกเปลี่ยนความคิดใหม่ว่าก็คือเจ้าหน้าที่ราชการเนี่ยสามารถที่จะพึ่งพาแล้วก็วางใจได้
อืม ครับ
ขอบคุณเจ้าหน้าที่ที่เข้ามาดูแล้วก็มาช่วยตรวจสอบปัญหาที่เกิดขึ้นที่ว่าเป็นปัญหารบกวนคุณป้าเขาครับก็ขอบคุณพระคุณอย่างยิ่งครับที่เข้ามาตรวจสอบและช่วยแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นครับ
ช่วยกัน ช่วยกันมีอะไรก็ประสานงานเข้ามานะเบื้องต้นเราจะได้ดำเนินการกันให้นะตอนนี้เรียบร้อยนะครับนะ
ครับ ได้ครับ ยินดีครับ ครับ
ขอบคุณคุณกนินนะที่ยังช่วยดูแลผู้สูงอายุที่อยู่ที่บ้านแล้วก็ให้กำลังใจกันทุกท่านนะครับนะ
อืม ขอบคุณนะครับ
ครับสวัสดีครับ